Extension ของเราในวันนี้ ผมจะมาอธิบายและก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับดีไซน์หุ่นใหม่ในภาค Endless Waltz รวมไปถึงหัวหอกหลักที่ทำให้กันดั้มของภาควิงกลายเป็นหุ่นที่สุดยอด iconic ที่เท่และก็โฉบเฉี่ยวมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างคุณ Katoki Hajime กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมกันเลย Mobile Suit Gundam Wing Endless Waltz เป็น Original Video Animation หรือว่า โอ วี เอ ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากซีรีส์หลักจบไปได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ เป็นเนื้อเรื่องที่เปิดเผยข้อมูลต่างๆของจักรวาลนี้ให้มากยิ่งขึ้น ทำให้เรารู้ถึงแผนการดั้งเดิมของ Operation Meteor รวมไปถึงเรื่องราวอดีตของนักบินต่างๆ โดยในช่วงที่ฉายครั้งแรกก็จะทำออกมาเป็น สาม ตอน ก่อนที่ในภายหลังจะเอามามัดรวมกันเป็น The Movie แล้วก็เพิ่มฉากเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะครับ ที่เรื่องราวในภาคนี้ก็จะเป็นการพูดถึงโลกหลังจากผ่านสงครามที่ผ่านมา ทำให้สันติสุขกลับคืนสู่มนุษยชาติอีกครั้ง เหล่านักบินกันดั้มจึงคิดว่าพวกตนคงจะไม่มีความจำเป็นต่อโลกอีกต่อไปแล้ว พวกเขาจึงได้ทำการรวมกันดั้มและส่งมันไปทำลายยังดวงอาทิตย์ ยกเว้นพี่หูเฟยคนหนึ่งนะครับ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น โดยมีกลุ่มกบฏที่นำโดยเมรี่เมอาคุชินาดา เด็กสาวอายุน้อย ลูกนอกสมรสของเทรสคุชินาดา ออกมาทำลายความสงบสุข และต้องการที่จะยึดโลกไปเป็นของตัวเอง ทำให้กลุ่มนักบินกันดั้มจะต้องพยายามที่จะกลับมายับยั้งความไม่สงบนี้อีกครั้งครับ และนี่ก็คือบทเกริ่นนำของเรื่องย่อในภาคนี้นะครับ แต่เรื่องที่ผมอยากจะพูดในวันนี้จริงๆ ก็คือเรื่องการ redesign ครั้งใหญ่ของหุ่นตัวหลักทั้งหมดในเรื่องนี้ เนื่องจากกลุ่มคนที่เข้ามาดูกันดั้มในยุคใหม่ๆ อาจจะยังไม่ทราบกัน ผมเองในช่วงม.ต้นที่ได้เริ่มดูภาคนี้แรกๆ ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นการ redesign คิดว่ามันเป็นแค่หุ่นร่างถัดไปของพวกตัวเอกด้วยซ้ำ แต่พอผมมาได้เล่นเกม เอส ดี จี โอ จึงทำให้ผมเริ่มสนใจ แล้วก็ได้เริ่มไปหาข้อมูลอ่าน จึงทำให้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงส่วนนี้กัน โดยเดิมทีแล้วการออกแบบหุ่นต่างๆ ใน Mobile Suit Gundam Series ที่ผ่านๆมา Mechanical Designer หลักๆ ก็จะคืออาจารย์โอคาวาระคุนิโอะที่จะเป็นผู้ออกแบบหลักของซีรีส์นี้ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาช่วยในการออกแบบบ้าง แต่ก็ไม่เยอะเท่าอาจารย์แกนะครับ กระทั่งมาในช่วงยุคปี เก้าสิบ เหมือนว่าซีรีส์กันดั้มจะเริ่มได้รับความนิยมจากต่างประเทศมากยิ่งขึ้น และก็ซีรีส์วิงจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้วย และตรงนี้ก็ทำให้เรื่องด้านการตลาดในเรื่องการขายโมเดลถูกผลักดันมากยิ่งขึ้น โดยที่ทางบันไดและก็ซันไลท์ตั้งใจที่ใช้ของที่ดังอยู่แล้ว มาเพิ่มมูลค่าโดยการนำมาขายอีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องขึ้น ไอ พี ใหม่ให้มันเปลืองต้นทุนเพิ่มนะครับ เพราะว่าภายในซีรีส์วิงก็ยังมีการใช้ footage ที่ reuse เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน ถึงจะไม่เท่าภาค Seed Destiny ที่ทำออกมาหลังจากนั้นหลายปีก็เถอะนะครับ พอดีกับที่ในช่วงนั้น อาจารย์โอกาวาระได้ไปเป็นผู้ออกแบบหลักให้กับซีรีส์ใหม่อย่าง After War Gundam X อยู่ด้วย ทำให้โปรเจกต์ที่จะเกาะกระแสภาควิงที่ดังอยู่นี้ ตกมาอยู่ในมือของคุณ Katoki Hajime มาเป็นผู้ออกแบบให้ครับ เนื่องจากที่ตัวคุณคาโตกิเองก็มีผลงานในซีรีส์กันดั้มมาอยู่แล้วพักหนึ่ง ตั้งแต่หนังสือกันดั้มเซนติเนล อนิเมะภาค Stardust Memory ที่เป็นผู้ออกแบบ จี พี ศูนย์ ที Dendrobium Orchid แล้วก็ยังเคยเป็นผู้ออกแบบหลักให้กับซีรีส์ Victory อย่าง Victory Gundam และก็ Victory ทู Gundam ไหนจะได้ภาค G Gundam ที่เคยออกแบบหุ่นฝั่งศัตรูและช่วยในการออกแบบหุ่นในภาควิงมาแล้วด้วย อีกทั้งด้วยความโด่งดังในผลงานของแกที่ดู real และก็มี detail เยอะ ดูเป็นเหมือนจักรกลที่สามารถจะเดินอยู่ในเมืองบนโลกของเราได้จริงๆ อันสุดท้ายนี้เป็นบทสัมภาษณ์ที่แกเคยพูดเอาไว้นะครับ ซึ่งตัวหุ่นทั้งหมดก็จะเป็นหุ่นตัวเดิมทั้งหมดเลย จากในซีรีส์หลักเพียงแค่หน้าตา รูปลักษณ์ และก็โทนสีของบางตัว จะเปลี่ยนไปจะดูเท่ขึ้น และก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลยนะครับ คือว่าแกทำได้ดีมากจริงๆ ตั้งแต่การดีไซน์ Deathscythe Hell ที่เปลี่ยนเกราะคลุมตัวให้กลายเป็นปีกรูปร่างคล้ายค้างคาวทำให้มันดูเข้ากันสุดๆ Heavy Arm Custom ที่ก็ทำให้มีหน้ากากตัวตลกอยู่ครึ่งหนึ่งกับโคตรอภิมหาคากระสุนที่แทบจะยิงได้ทั้งกองทัพ และก็นาตาคุกับแซนร็อก Custom สีใหม่ ที่ผมคิดว่าแซนร็อกไล่โทนสีใหม่ได้ดีมากๆ แถมยังมีการเก็บอาวุธได้เท่กว่าเดิมอีกนะครับ อีกทั้งก็ยังมีทอร์กิสทรีที่เป็นหุ่นตัวเดียวที่ได้ร่างใหม่ไปเลยเท่ๆ ซึ่งก็เป็นร่างที่รวมความสามารถของเอเปียนกันดั้มเข้าไปด้วยนะครับ และเมื่อพูดถึงการ redesign ใหม่ มาถึงตรงนี้จะไม่พูดถึงผลงานชิ้นเอกที่ทำให้ชื่อของแกเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นก็ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือกันดั้มของพระเอกของเรา อย่าง Wing Gundam Zero ที่ก็ได้วิงมาสมชื่อของตัวหุ่นสักที โดยการเปลี่ยนลักษณะของปีก จากเดิมที่ดูจะเป็นยานรบมากกว่า ให้ปีกทั้งสี่นั้นกลายเป็นเหมือนกับปีกของเทวทูต หรือปีกของนกที่จะเป็นเหมือนขนนกซ้อนกันหลายๆชั้น และภายในแอนิเมชันเองก็ยังทำให้มีการพลิ้วไสวและมีเหมือนขนนกปลิวว่อนด้วยนะครับ เสียดายอย่างเดียวคือหุ่นทั้งหมดออกมาน้อยไปหน่อยนะครับ อีกทั้งในเรื่องยังดูเหมือนว่าจะไม่มีหุ่นอะไรให้วัดพลังกันได้ บทในภาคนี้ก็เลยทำให้ฮีโร่ต้องไป fight กับวูเฟยกันเองด้วย และหลังจากดีไซน์หุ่นของภาคนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน เลยทำให้มีคนชอบภาคนี้มากยิ่งขึ้นไปอีก และในประเทศไทยเอง Wing Gundam ในซีรีส์หลักก็คงจะเป็นกันดั้มเรื่องแรกของใครหลายๆคนที่ได้รับชมกันด้วยใช่ไหมล่ะครับ กับในลายของเล่นอย่างกันพลา ก็มาตั้งแต่ high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ high grade หนึ่งต่อร้อยมากันหมด ส่งผลไปถึงลายกันพลาใหม่ของบันไดในช่วงเวลานั้น อย่าง Master Grade ที่เพิ่งจะเปิดตัวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า พร้อมกับด้วยความดังของวิงที่คุณคาโตกิเป็นผู้ออกแบบทำให้บันไดร่วมกับคุณคาโตกิจนเกิดออกมาเป็นลายใหม่อย่าง Master Grade Ver.Ka ในปี สองพันสอง ลายที่จะได้คุณคาโตกิมาออกแบบที่จะมีความ real และก็ detail ที่สูงกว่า Master Grade ทั่วๆไป ที่ผู้คนก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยครับ และหลังจากภาค Wing Endless Waltz จบลงไป คุณคาโตกิก็ยังได้ออกแบบกันดั้มทั้งห้าเครื่องในเวอร์ชันทีวีซีรีส์ออกมาอีกครั้งในสไตล์ของตัวเขาเอง และก็เพื่อให้เข้ากับหุ่นในภาค Endless Waltz ที่แกเป็นผู้ออกแบบเอาไว้ และประเดิมด้วยการออก Ver.Ka ในช่วงปี สองพันสี่ อย่าง Wing Gundam Ver.Ka ด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อาจจะสั้นไปหน่อย แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ คิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ ผมอ่านเสมอ และช่องผมก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ใครสนใจและก็อยากจะมา support ผม ก็เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ กับก็ต้องขอขอบคุณเหล่า Super Thanks ท่อนำเลี้ยงหลักของผม อย่างคุณซุสโค อาร์ ซี เค แล้วก็ร้านเบนซูฮอปปี้พร้อมกับเหล่าสมาชิกนักบิน Mobile Suit ผู้กล้าหาญทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ ขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ